พระสงฆ์ร้องไห้ เมื่อไม่นานมานี้ เราชาวพุทธต่างได้รู้ข่าวของสองพศ แห่งวัดสร้อยทอง ที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล ซึ่งยุคนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ ทั้งสองท่านนี้ก็คือพระมหาสมปองกับพระมหาไพรวัลย์ ซึ่งทั้งสองพระมหา ต่างก็เป็นพระนักเทศน์ชื่อดัง ได้ไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจของทั้งสองรูปภายใต้คอนเซปต์ ดังนั้นจะมาเป็นพศเหมือนกันไม่ได้ ไม่ใครก็ใครจะต้องสู่ขิต ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดวิวทะลุไป สองแสน กว่า มีบรรดาเพจขายสินค้า สำนักข่าวและคนดังเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างคึกคัก ระหว่างไลฟ์ ก็ได้มีการติดต่อเข้ามาระหว่างหนุ่มกรรชัยและน้าเน็ก ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันกระหึ่มเมือง ทั้งที่ชื่นชอบว่าเข้าถึงคนรุ่นใหม่ ในขณะที่อีกฝ่ายมองว่าไม่เหมาะสม โดยเฉพาะการพูดส่อเสียดการเมือง และซุ่มเสียงที่จะเป็นโลกวัชชะ ต่อมาไม่นานก็มีเรื่องราวดราม่าวงการผ้าเหลืองอีกครั้ง เมื่อพระมหาสมปอง พระนักเทศน์ชื่อดังแห่งวัดสร้อยทอง น้ำตาคลอ พูดผ่านการไลฟ์สด เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม โดยน้ำเสียงสะอึกสะอื้นว่ามีคนจ้องจับสึก และถัดมาก็เป็นพระมหาไพรวัลย์ที่ล่าสุดได้ไลฟ์สดผ่านเพจ พระมหาไพรวัลย์ทั้งน้ำตา เพราะคิดถึงเรื่องเก่าๆ ที่ได้คุยกับโยมแม่ก่อนที่จะบวช และพูดเปรยขึ้นมาว่าจะขอสละเพศบรรพชิต หากพระอาจารย์ของตนไม่ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสที่เกิดจากการกระทำของตน เรื่องราวของพระสงฆ์ชื่อดังได้ร้องไห้ให้ศาสนิกชนในโลกโซเชียลได้เห็นนั้น หลายๆคนก็คงจะมีความเห็นใจ เอ็นดูสงสาร และแกมสงสัยว่า พระสงฆ์นั้นร้องไห้ได้ด้วยเหรอ เป็นอาการไม่สำรวมหรือเปล่า แบบนี้จะเป็นอาบัติหรือเปล่านะ วันนี้มิติรัตติกาล จะนำพาท่านผู้ฟังทุกท่านมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับกรณีการร้องไห้ของพระสงฆ์ว่าเป็นเช่นไร การที่พระสงฆ์ร้องไห้นั้นไม่ใช่เรื่องที่แปลก ถ้าจะพูดแบบตรงๆหน่อย พระสงฆ์ก็คือมนุษย์แบบเราๆนี่แหละ ท่านได้เข้ามาบวชในพระศาสนา หากแม้นว่ายังไม่บรรลุถึงขั้นอรหันต์ ก็มีความเศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้ได้เช่นกัน และไม่มีแต่เพียงในยุคปัจจุบันเท่านั้น ย้อนกลับไปในอดีตในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จดับขันธปรินิพพานก็ปรากฏมีพระสงฆ์ร้องไห้มาเยอะแยะมากมายเป็นเรื่องปกติ อย่างในมหาปรินิพพานสูตรในพระไตรปิฎก ระบุถึงเหตุการณ์ที่พระอานนท์ยืนเหนี่ยวต้นไม้ร้องไห้เมื่อทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าใกล้จะปรินิพพาน แล้วท่านก็พูดขึ้นมาว่า เรานี้ยังเป็นพระเสขบุคคล ขออธิบายให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังก่อนว่า บุคคลหรือพระสงฆ์สาวกนั้นมีอยู่สองประเภท คือหนึ่งเสขบุคคลคือบุคคลที่ยังต้องศึกษาธรรมะอีกมากหรือพูดง่ายๆก็คือบุคคลที่ยังไม่บรรลุธรรมขั้นสูงนั่นเอง และอีกบุคคลหนึ่งก็คืออเสขบุคคล คือบุคคลที่ไม่ต้องศึกษาธรรมะอะไรแล้วเพราะเรียนจบทั้งหลักสูตรทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติหรือบรรลุธรรมขั้นสูงแล้ว พระอานนท์นั้นมองว่าตนยังเป็นพระเสขบุคคลมีกิจที่จะต้องทำอยู่ แต่พระศาสดาของท่านซึ่งเป็นพระอนุเคราะห์ท่านก็จะปรินิพพานไปเสียแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค ท่านได้รับสั่งถามพระภิกษุที่อยู่ใกล้บริเวณที่ท่านนอนไสยาสน์อยู่นั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานนท์ไปไหน พระสงฆ์สาวกเหล่านั้นก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านพระอานนท์นั้นเข้าไปสู่วิหารยืนเหนี่ยวไม้คันทวยร้องไห้อยู่พระผู้มีพระภาคจึงรับสั่งกับภิกษุรูปหนึ่งว่าเธอจงไปเถิดภิกษุจงบอกอานนท์ตามคำของเราว่าท่านอานนท์พระศาสดารับสั่งหาท่าน ภิกษุนั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่ใกล้ ครั้นเข้าไปแล้วก็บอกกับพระอานนท์ว่าท่านอานนท์พระศาสดารับสั่งหาท่าน พระอานนท์รับคำภิกษุนั้นแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วก็ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วก็นั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นท่านพระอานนท์นั่งเรียบร้อยแล้วพระผู้มีพระภาครับสั่งกับท่านว่า อย่าเลยอานนท์เธออย่าเศร้าโศกร่ำไรไปเลยเราได้บอกไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่าความเป็นต่างๆความพลัดพรากความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นต้องมีเพราะฉะนั้นจะพึงได้ในของรักของชอบใจนี้แต่ที่ไหน สิ่งใดเกิดแล้วมีบ้างปัจจัยปรุงแต่งแล้วมีความทำลายเป็นธรรมดา การปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลย ดังนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำได้ ดูก่อนอานนท์เธอได้อุปถากตถาคตด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อันประกอบด้วยเมตตา ซึ่งเป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นความสุขไม่มีสอง หาประมาณมิได้มาช้านาน เธอได้กระทำบุญไว้แล้ว อานนท์จงประกอบความเพียรเถิด เธอจักเป็นผู้ไม่มีอาสวะโดยฉับพลัน และนี่ก็คือการร้องไห้ของพระอานนท์ที่ทำใจไม่ได้ที่จะต้องสูญเสียบุคคลสำคัญอย่างพระพุทธเจ้าไป แม้พระอานนท์ในขณะนั้นท่านจะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วก็ตาม แต่ก็ยังสามารถที่จะร้องไห้ได้อยู่ และพระสาวกองค์ถัดมาก็คือพระมหาโมคคัลลานะ ผู้เป็นพระภิกษุ เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ก็เคยกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เช่นกัน ในความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายมหายานแบบจีน เมื่อครั้งท่านเพ่งจิตถึงมารดาและพบว่านางต้องทนทุกข์แย่งชิงอาหารกับเปรตในนรก พระโมคคัลลานะก็รู้สึกสลดใจสังเวชเป็นอย่างมาก พระพุทธเจ้าจึงแนะนำให้ท่านโปรยทานแก่ภูตผีในวันเพ็ญเดือนเจ็ดเพื่อช่วยเหลือมารดาให้พ้นทุกข์ จึงเกิดเป็นเทศกาลสารทจีนขึ้นมา และพระสาวกอีกรูปหนึ่งที่จะขอกล่าวถึงมาณที่นี้ก็คือพระวักกลิ ซึ่งตั้งแต่ท่านบวชแล้ว พระวักกลินั้นได้ติดตามดูพระศาสดาตลอดเวลา ไม่เว้นแม้แต่เวลาฉันอาหาร เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นมีรูปหล่อ รูปงาม ทำให้พระวักกลิ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชาย ก็ทำให้เกิดความลุ่มหลงในรูปลักษณ์ของพระผู้มีพระภาค ถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะทรงรู้ด้วยพระญาณแล้วก็ตาม แต่พระพุทธองค์ก็ทรงรอคอยความแก่กล้าแห่งญาณของพระวักกลิ ท่านจึงไม่ได้ตรัสอะไร ครั้นทราบว่าญาณของพระวักกลิแก่กล้าแล้ว จึงได้ตรัสบอกแก่พระวักกลิว่า วักกลิจะมีประโยชน์อะไรเล่ากับการดูร่างกายที่เปื่อยเน่าของเรานี้ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมเห็นเรา และผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นย่อมเห็นธรรม แม้พระศาสดาตรัสอย่างนี้ ท่านก็ยังไม่เลิกดูพระศาสดา พระพุทธองค์จึงมีพระดำริว่า ภิกษุนี้ถ้าไม่ได้ความสังเวชคงไม่บรรลุธรรม จึงใช้วาจาขับไล่พระวักกลิ ว่าวักกลิเธอจงหลีกไป ทำให้พระวักกลินั้นเสียใจเป็นอย่างมาก ท่านขึ้นไปบนภูเขา ร้องห่มร้องไห้ และคิดจะกระโดดลงมาเพื่อฆ่าตัวตาย พระองค์จึงทรงเปล่งพระรัศมีไปโปรด ตรัสเรียกว่า วักกลิ เธอรู้สึกปลื้มใจมาก นึกถึงพระดำรัสของพระศาสดา คมปิติแล้ว ทำให้พระวักกลิสุดท้ายก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในความเป็นจริง การที่สมณะท่านหนึ่งจะรู้สึกเศร้าสด หรือต้องการปลดปล่อยความเสียใจออกมานั้นผิดบาปแค่ไหน พระมหาบุญเลิศ ยสวัฒโน เจ้าหน้าที่มูลนิธิ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกล่าวว่า ไม่ได้ผิดแต่อย่างใด และพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ หากไม่ได้บรรลุธรรมถึงขั้นอรหันต์แล้ว พระมหาบุญเลิศมองว่าความเศร้าสลดเป็นอารมณ์พื้นฐานที่มีกันทุกคน และเกิดขึ้นได้กับพระสงฆ์ทุกรูป สำคัญคือเมื่อเกิดความเสียใจขึ้นแล้ว ถ้าหากว่าตนเป็นพระสงฆ์ควรทำความเข้าใจ พิจารณาหลักเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป มากกว่าที่จะแสดงอาการคร่ำครวญออกมา เราจักพลัดพรากจากของที่เรารัก ของชอบใจทั้งหลาย เป็นเรื่องธรรมดา ส่วนหนึ่งจากบทสวดทำวัดเช้า ที่ย้ำให้สมณะหรือพระสงฆ์พึงพิจารณาอยู่เสมอ ซึ่งคนทั่วไปสามารถนำไปปรับใช้ได้ และท่านก็ได้กล่าวว่า เมื่อญาติอาตมาตาย อาตมาก็แอบร้องไห้เหมือนกัน พระรูปหนึ่งที่ไม่ประสงค์ออกนามจากวัดไตรมิตร เล่าถึงประสบการณ์ความเสียใจที่เคยเผชิญมาเช่นกัน กว่าจะบรรลุธรรมขั้นสูงได้ บางครั้งความเป็นปุถุชนก็ยังมีอยู่ หายใจเข้าลึกๆ และพิจารณาว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ คือวิธีที่หลวงพี่ใช้เมื่อเกิดความรู้สึกเสียใจขึ้นมา สุดท้ายนี้จะคนหรือพระต่างก็มีความเศร้าโศกเสียใจอยู่เหมือนกันทั้งสิ้น เป็นเรื่องธรรมดา ขอพุทธศาสนิกชนอย่าได้ติดใจเอาความพระที่ร้องไห้ว่าเป็นผู้ไม่สำรวม ควรเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ทั้งชาวบ้านและพระสงฆ์ ยามเราทุกข์ที่พึ่งทางใจของเราก็คือพระ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าพระทุกข์บ้าง ชาวบ้านก็เป็นกำลังใจให้กับพระสงฆ์ได้เช่นกัน